สวัสดีครับ เรามาดูเครื่องมือต่อมากันนะครับ เครื่องมือต่อมานี่นะครับ มีความสำคัญกับงานด้านแอนิเมชันมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Time Slider นะครับ Time Slider ก็คือ Timeline ที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวเลขแสดงอยู่นะครับว่า จำนวนเฟรมนะครับ มี ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อย่างซีนนี้นะครับ ผมถูกเซตไว้ที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ สังเกตได้ว่า ผมคลิกที่เฟรมแรกนะฮะ ก็คือเฟรมที่หนึ่งนะครับ ผมคลิกที่เฟรมสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือเฟรมที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าผมคลิกที่เฟรมไหน นะครับ คลิกอยู่ที่เฟรมไหนนะครับ ค่าตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เพราะว่าค่าตรงนี้ก็คือว่าจำนวนเฟรมที่กำลังแสดงผลอยู่ในตอนนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่ไทม์ไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการพิมพ์ตัวเลขเข้าไปก็ได้นะครับ ผมเลือกตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์เฟรมที่ สิบ นะครับ ผมกด enter นะครับ ตอนนี้ ก็จะถูกแสดงผลในเฟรมที่ สิบ แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์เฟรมที่ ยี่สิบ นะครับ Time Slider ตรงนี้ก็จะมาอยู่เฟรมที่ ยี่สิบ นะครับผม ถัดมาด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการ play animation นะครับ ก็จะมีการเล่นแล้วก็หยุด animation นะครับ ถ้าผมทำการคลิก นะครับ animation ก็จะถูกเล่นนะครับผม ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม animation ก็จะทำการหยุดเล่นนะครับ ส่วน ปุ่มอื่นๆนะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับในการที่จะ เล่นแอนิเมชันนั่นเองนะครับผม ก็จะมีทั้ง เล่นทีละเฟรมนะครับ แล้วก็ เล่นทุกๆ keyframe นะครับผม ก็จะมี รายละเอียดแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆแล้วก็คือการ play animation นั่นเองนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันคือ preference นะครับผม ผมทำการคลิก นะฮะเข้าไปนะครับ จะมี preference นะครับ เกิดขึ้นมานะครับผม ผมจะไปเลือกที่ Setting นะครับ ตรง Setting ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Time อยู่นะครับ Time ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยใน Time ตรงนี้เนี่ยแสดงอยู่ที่ เป็นฟิล์มนะครับ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่า Frame per sec นั่นเองนะครับ นั่นหมายถึงว่า หนึ่ง วินาทีนะครับ ถูกเล่นไป ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ผมลอง เลือกที่สามเหลี่ยมนะครับ สังเกตว่า จะมีตัวเลือกอีก หลายอันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะเหมาะกับงานแต่ละประเภทออกไปนะครับ มีทั้ง เป็น ที วี นะครับ เป็น พาว เป็น เอ็น ที เอส ซี นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะทำงานอยู่ที่ฟิล์ม ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส หรือว่า Frame per sec นั่นเองนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Time Slider นะครับ ผมคลิกที่ Time Slider นะครับ จะมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือว่าในส่วนของ Playback นะครับ ค่า default ของโปรแกรมเนี่ยจะถูกเซต Playback นะครับ ไว้ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย Play every frame นะครับ Playback speed นะครับ Play every frame นะครับ นั่นหมายถึงว่าโปรแกรมก็จะทำการเล่นทุกๆเฟรมเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า มันจะไม่ใช่เวลาจริงนะครับ ไม่ใช่เวลาจริง ตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง setting นะครับ ให้ตรงกับ แอนิเมชัน ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมผมคลิกที่สามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับว่า ด้านล่างนะฮะลงมาจะมีคำว่า real time ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส อยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่า ให้เล่นแบบตามเวลาจริงนะครับ ของ ยี่สิบสี่ frame rate นั่นเองนะครับ ผมทำการคลิกตัวนี้นะครับ ผมทำการเซฟ นะครับ ผมลองกด play animation อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด play นะครับสังเกตว่าการ play animation ในครั้งนี้เนี่ย จะมี การช้าลงกว่าครั้งแรกนะครับ นั่นหมายถึงว่าเวลาจริงเนี่ยต้องตามนี้นะครับ จะไม่ตรงกับ การ play ครั้งแรกที่เราเลือกเป็น every frame นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับ ผมทำการคลิก preference อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตรง setting นะครับผม ตรงนี้นะครับ time ตรงนี้เนี่ย ต้องเท่ากับ ใน Playback Speed ใน Time Slider นะครับผม ซึ่งถ้าเราทำเป็นภาพยนตร์นะครับ เป็นหนังเนี่ย ก็จะใช้ที่ ยี่สิบสี่ เฟรม per sec นะครับผม แต่ถ้าเราทำโฆษณาในทีวีนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น ยี่สิบห้า เฟรม per sec นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละประเภทของงานที่เราจะใช้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Time Slider เบื้องต้นไปนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราทำแอนิเมชันจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมี Keyframe นะครับ เกิดขึ้นมาในนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในบทต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ